มีอะไร
มันคือยังไงน่ะ เหรอคะ
นี่
โอ้โฮ นี่
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องพี่เอิร์ธกับน้องไอรีนนะคะ จะมาทำ
ทำอะไรคะ
ทำ
ขนม
ขนมขนมไอติม
อันนี้คืออะไร ช็อกโกป๊อป
ช็อกโกป๊อป
ซื้อมาจากที่ไหน
ที่มาจากเซเว่นเลยค่ะ
เผื่อเพื่อนๆจะไปทำตาม
ไหน มันเป็นยังไงอะลูก มันเป็นไอติมเหรอ?
นี่ ในกล่องก็จะมีอะไรบ้างคะ อันอันนี้คืออะไร อันนี้เป็นหลอดซีซีสองหลอด
เนี่ย
ให้จุ่มให้จุ่มน้ำอุ่นประมาณกี่นาที
และ สอง
สี่นาที
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีนี่นะ
แล้วก็มีอันนี้อะไร อันนี้เม็ดเม็ดเม็ดป๊อป อันนี้เป็นไม้ไอติมค่ะ เดี๋ยวพี่เอ๋ยก็จะอะไรนะ ก็จะก็จะคีบเม็ดป๊อปนะคะ ใส่ในนี้ใช่ไหมไปที่แม่แม่พิมพ์โอ้ท่านผู้ชมหนูนะ
โอ้ กว่าจะได้แต่ละลูกนะลูกนะ ต้องใช้ความพยายามสูงเลย
อุ้ยเก่ง อ่าวางลงหลุมเก่งมากค่ะ ก็ระหว่างรออันนี้พอดี
อันนี้ต้องแช่
สี่นาที
อา
ก็ฝึกความอดทน
ต้องอดทนค่ะ
อดทนถ้าไม่อดทนมันจะไม่เข้านะคะโอเค
อ้าย
มาดูพี่เอ๋ยทำอะไรเนี่ย
ค่ะว่าช้าต้องใช้อย่างนี้
อ๋อ พอแช่แล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำ หรือยังไงอะ
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ชอบ
มันคือยังไงเนี่ย โอ้ ใส่ไม้ค่ะ มันจะมีรู ๆใช่ไหมคะลูกเนี่ย
วางวางไว้
รู ๆ ใช่ไหม อา ใส่ไม้ลงไป
อ่าวางอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ
แม่ค่ะ
โอเควาง
ทำไมไม่มันไม่ เอาตรง
อ่ะ
ๆ หน่อยค่ะ
แม่ช่วยนี่
ฮึบอา อีกข้างหนึ่ง ตรงหน่อยลูก
อันนั้นอันนั้นเข้าไปตรงกลางโอเคค่ะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวแม่จับไว้ให้
แล้วข้าต้องทำไงต่อ?
ก็ต้องเทให้มันเต็มเต็ม
แล้วก็เทให้เต็ม อ๋อ เทเต็ม ๆ เหรอ ก็คือไม่ให้มันมีช่องว่างเลย
ต้องให้มันหมดอ่ะ
เอาง่าย ๆ ทำให้มันเป็น
ให้มันถมไม้
อมยิ้ม ใช่ไหมเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เหมือนอมยิ้ม
เย็นค่ะ
เอาไปเออตู้เย็นเหรอคะ
แกะแช่ตู้เย็นกี่นาทีอะลูก?
สี่นาที
สิบถึงสิบห้านาทีค่ะ
10-15 นาทีนะคะ ป่ะ เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นกัน ไปลุย
นี่ตอนนี้ครบยี่สิบนาทีแล้วใช่ไหมอุ้ยถูแรงจังอะลูกยี่ห้าอันนี้มามาโชว์ให้โชว์เพื่อนๆดูด้วย มันเป็นยังไงอะมันเป็นไง มันเป็นไงลูก
เละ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 เลย
ว้าว มันเป็นเหมือนอันนี้เลยอะเขาเรียกอะไรอะ เหมือนไอติมเนาะ อ่ะลองดู เป็นเหมือน
มันเก่งมาก
อ่ะลองแกะปึ๊บปึ๊บอ่ะลองชิม
อืม
รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงครับบอกก่อน ลองกัดพี่เอิงพี่เอิงลองกัดดูสิ
อร่อยมาก
อ้าว
แข็งอะ
อันนี้เป็นแสดงว่าเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีใช่ไหมคะ อ่ะฝากหน่อย
อยากติดตามกำลังใจให้ช่องพี่เอกันน้องไอเดียนะคะ บ๊ายบาย.